วันนี้หนูเห็นเพื่อนที่โรงเรียนกินเบนไซรัปแม่ซื้อให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เบนไซรัปคืออะไรลูก
อ๋อ เห็นเพื่อนบอกว่าช่วยให้เจริญอาหาร กินข้าวได้เยอะขึ้น แล้วก็ช่วยบำรุงสมองและสายตาด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะแม่ แถมยังมีโอเมก้าสามที่มี ดี เอช เอ สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แม่ซื้อให้หนูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะลูก ได้จ้า เดี๋ยวเจอกัน โอ้โห วันนี้ลูกกินข้าวได้เยอะจังนะลูก
<laughs> ก็กับข้าวฝีมือแม่อร่อยนะคะ
ก็แน่อยู่แล้ว อิ่มแล้วอย่าลืมกินเบนไซรัปด้วยนะลูก
ไม่ลืมแล้วค่ะแม่ อืม อร่อยมากเลยค่ะแม่
เก่งมากจ้ะลูก
งั้นวันนี้หนูขอเอาเบนไซรัปไปโรงเรียนด้วยนะคะ
ได้จ้า ตั้งใจเรียนด้วยนะลูก
ค่ะแม่
โอ้ยโหนี่ วันนี้อย่ามาซอดใส่แต่ว่า
ก็นี่ไง ฉันกินเบนไซรัป
โอ้ย ฉันก็มี อุ้ยเขาคือกัน อืมฮันมีกันกูคนเลยเนาะ
<laughs> ของดีก็ต้องมีเป็นธรรมดาป้า <laughs> ใครๆก็กินเบนไซรัป